ก็เมื่อกี้ก็ได้พูดถึง ความสุดยอดของน้องดรีมเนาะ เมื่อกี้ก็ได้พูดถึงความสุดยอดของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นคนที่มาช่วยกันเตรียมงาน ไม่ว่าจะเป็นทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ มีหลายคนมากเลยที่อยากจะพูดชื่อเขาให้ฟังที่เขาอุตส่าห์มาช่วยกัน เจสันเสร็จสุวรรณก็มาช่วยโอ้ยกของเก่งมาก ชินแจสมินก็มาจากไกลเพื่อจะมาช่วย วินอยู่ไหนไม่รู้วินยังอยู่ไหมอยู่ไหนเนี่ยวินเขาก็มาช่วยท่านวันตุลรู้ว่าวินมาปุ๊บยิ้ม happy มากเลยว่ามีคนมาช่วยงาน หลายต่อหลายคนมาเพื่อจะมาช่วยงานกฐินรอบนี้ มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและอนุโมทนามากเลย มันเลยทำให้พระอาจารย์ มั่นใจ ว่าพวกท่านทั้งหลายเป็นคนที่ประเสริฐ เป็นคนที่เลิศ เป็นคนที่ไม่ธรรมดา บางทีฟังแบบนี้ก็อาจจะคิดว่าพูดเวอร์พูดชื่นชม พูดเอาใจ แต่จะบอกให้ฟังว่าพูดจริงๆมีหลักฐานด้วย โยมม่านอยากฟังหลักฐานไหม มีหลักฐานนะว่าโยมม่านกับทุกๆคนในห้องนี้ไม่ธรรมดา พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้รอบหนึ่งว่าคุยกับพระสงฆ์ ถามว่า ดูก่อนพระสงฆ์ทั้งหลาย ถ้าแม่น้ำทั้งหมดรวมตัวกัน และมีเต่าอายุ100ปี มีเต่าแก่ตัวหนึ่งที่ตาบอด ทุก100ปีมันจะโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วสมมุติว่าในน้ำนั้น มี ไม้ท่อนหนึ่งที่มีรูเล็กๆแล้วก็ลอยไปลอยมาอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอกาสที่เต่าตัวนั้นที่ตาบอดนะ จะโผล่หัวขึ้นมา แล้วมันประจวบอยู่เลยกับรูนั้น มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ง่ายหรือเป็นไปได้ยาก พระสงฆ์ก็บอกว่าเป็นไปได้ยากเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกเช่นเดียวกัน โอกาสที่เราจะได้เกิดมาเป็นคน มันยากกว่านั้นอีก คิดดูสิในโลกนี้ เราไปเล่นหวยกันนะ เดา6ตัว6เลข6ตัวใช่ไหม เดาถูกอ่ะกี่คนเขาเดาถูกกันอ่ะ6ตัว7ตัวกี่คนเขาเดาถูก น้อยมาก อย่างเมื่อกี้ไปทายกันอ่ะลาบูบูมีกี่อันจักรยานมีกี่อัน ใช่ไหมเราไปทายกันอยากได้กันมันได้แค่คนเดียว ได้แค่2คนอย่างมาก คนที่ได้รางวัลสุดยอดอ่ะมีน้อย ใช่ไหมล่ะเล่นกันเยอะแต่ได้น้อย การเกิดเป็นมนุษย์ยากที่สุดเลย แต่มากกว่านั้นอีกพระองค์ก็เลยถามว่า อะไรในโลกนี้มีมากกับมีน้อย ถ้าดินทั้งหลายในโลกนี้รวมกันแล้วเรียกว่ามากหรือน้อย ถ้าเทียบกับดินที่อยู่ในขี้เล็บของท่าน พระภิกษุสงฆ์ก็ตอบว่า ดินที่อยู่ในขี้เล็บเรียกว่าน้อย ดินที่อยู่ในโลกเรียกว่าเยอะ ท่านก็บอกว่าเช่นเดียวกัน จิตวิญญาณที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นส่วนน้อย จิตวิญญาณที่ได้ไปเกิดในนรกในเดรัจฉานโลก มีเยอะ ดังนี้เราได้รู้อย่างแน่นอนว่า พวกเราทั้งหลายในอดีตชาติ ต้องเคยบำเพ็ญบารมีมาแล้ว ถือศีลมาแล้ว ตั้งอกตั้งใจที่จะไม่ผิดศีลไม่ทำบาป นอกจากนั้นเราต้องเคยฝึกกตัญญู เราต้องเคยฝึกการนอบน้อม เราต้องเคยฝึกการให้ทาน เราถึงมีสิทธิ์ที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ในชาติที่ถือว่ายิ่งประเสริฐกว่าแค่เป็นมนุษย์ธรรมดา เราเกิดมาในยุคสมัยที่มีพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้ายังเหลือให้เราฟังอยู่ ยังมีพระศาสนาให้เราเดินตามอยู่ แปลว่าเราโชคดี แต่ว่าในโลกนี้ ไม่ใช่แค่ว่าเราเกิดมาในโลกที่มีพระพุทธศาสนา เราเกิดมาในโลกที่มีประเทศที่เราเกิดมาที่เราสามารถปฏิบัติได้ หลายประเทศเขาจะห้ามหลายประเทศเขาจะไม่นิยม แต่ประเทศของเรา อนุญาต แล้วเราสามารถตามได้ แต่นอกจากว่าอนุญาตแล้ว แล้วเรายังตามด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เป็นไปได้ยาก แล้วในชาตินี้มันเห็นชัดเจน ว่าพวกท่านทั้งหลายทำบุญทำทาน บางคนก็ตักบาตรทุกอาทิตย์เลย บางคนก็มาวัดทุกอาทิตย์เลยถวายเพลให้พระ หลายหลายคนมีกฐินก็วิ่งมาช่วยกันทุ่มเทกันเต็มที่เต็มใจ อย่างนี้แหละที่รู้ว่าในอดีตชาติท่านก็ประเสริฐมาแล้ว ปัจจุบันชาติท่านก็กำลังประเสริฐอยู่ตอนนี้ แล้วอาตมาเชื่อว่าในอนาคตชาติท่านก็จะประเสริฐต่อไป อันนี้ไม่ใช่เป็นการให้พร นี่เป็นการเห็นความจริงและพูดให้ฟัง เราทำมาแล้วเราถึงจะได้ แล้ววันนี้เห็นท่านทุกท่านกำลังทำอยู่ ก็ทำให้อาตมาชื่นใจที่จะเห็นว่าอย่างน้อยในห้องนี้มีคนช่วยกันรักษาพุทธศาสนา มีคนในห้องนี้ที่ยังรักตัวเองพอที่จะสร้างอนาคตให้ดีสำหรับตัวเอง พวกท่านทั้งหลายนั่นแหละ ที่เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตร พวกท่านทั้งหลายเป็นคนที่เป็นตัวอย่างให้แก่คนอื่น มันเป็นบุญที่ได้เจอพวกท่าน แล้วอาตมาก็ขออนุโมทนากับความดีที่ท่านทำ สิ่งใดที่ท่านทำลงไปแล้วที่ดีขอให้ท่านทำต่อไป สิ่งใดที่จะส่งผลให้เป็นสิ่งที่ดี ขอให้สิ่งนั้นส่งผลให้เร็ว และให้ประเสริฐอย่างที่คุณสมควรได้รับ ถ้าหากมีโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้บุญรักษาคุ้มครองให้มันหายได้เร็ว และขอให้คุณได้อยู่แต่กับคนที่เป็นกัลยาณมิตร ที่คนที่มีศีลและมีคุณและมีศีลและมีธรรม เหมาะสมกับท่าน และอันสุดท้ายคือขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาทำบุญในวันนี้ สาธุ